รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ 17 มกราคม
ครับ
2567 เลขที่ออก
มา
รางวัลที่หนึ่ง
มา ลงมา
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้าเลขหลักกิโลอีกแล้ว
ห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้
โอ้โห
ฟังอีกครั้งนะคะ
เก้าเจ็ดเก้าไม้และหลักกิโลนะครับ
รางวัลที่หนึ่ง
FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ฟังเสียงเลขออกแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้อยู่ลุ้นเลขหรูหอยที่หลักกิโลนะ FC นะครับ
ค่ะและผู้
หกหนึ่งหนึ่งหกเต็มเต็มๆหลักกิโลแล้วก็เลขของ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลข
อาจารย์เซมเข้าเต็มเต็มๆไปแล้วครับ
ขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ ว่าจะให้ทำการออกรางวัลในหลักใดนะคะ
เน้นที่หกนะครับ เน้นที่หกนะครับ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
เรามาดูกันนะครับเลขหลักกิโล
แล้วนำลูกบอลที่ได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ฝั่งโน้นนะครับอ่ะ โอ้รุ่นหลักกิโลนะครับ เรามาดูเลขเลขหลักกิโลมาอีกแล้วใช่ไหมครับโอ้มาอีกแล้วหลักกิโลครับ
มาแล้วครับ
แรกค่ะ
นี่ครับ FC ครับหนึ่งหกหนึ่งหกห้าศูนย์มาอีกก็เต็มเต็มๆนะครับ นี่ครับเลขหลักกิโลมาอีกแล้วนะครับอ่ะสารตะจันตะเซยังมีมาอีกแล้วครับ เลขในหลักกิโลมาอีกแล้วนะครับ
นิรนามเต็มเต็มๆเลย
แต่ผมเขียนไว้ เขียนมาตั้งแต่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยง
ตั้งก่อนได้สองวัน
อ๋อ
พอออกปั๊บสองวันผมก็เขียนเลย
ได้หมายเลขหก
ได้ไหม
กรรมการออกรางวัล
งวดนี้ได้ไหม
นิรนามของลุงนิรนามเจ็ดหกหนึ่ง
ประจำหลักหน่วยค่ะ
เจ็ดหก
อ๋อ
นางสาว
หนึ่ง
ครับเจ็ดหกหนึ่งอ๋อ
วลันพิมลนะคะวงอานค่ะผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ
เจ็ดหกหนึ่งผมซื้อ ผมก็หาซื้อของ
บริษัท RTB Trading
รัฐบาลมันก็ไม่ได้อีกมันก็ไม่มี
2017 จำกัดค่ะ
ครับ
จะเป็น
ครับ
หนึ่งหกหกหนึ่ง
ผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ผมแต่ผมซื้อได้แต่หกหนึ่งแต่ผมหาตัวกลับมันไม่มี
ครับเดี๋ยวรอลุ้นเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะ
นะเดี๋ยวเราไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับ
สามตัว ครับ
ว่าเข้าอะไรโอ
อ่า
ได้หมายเลขสี่
้
ลุงนิรนาม
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ
นี่ครับเดี๋ยวเลข FC เดินครับ
นายไพศาลหงทอง
หกหนึ่งตรงๆเลยเลข
โอ้โห
ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร
ตื่นเต้น
และสหกรณ์การเกษตร จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับ
ยอด
หลักกิโล
ต่อไป
เออ
มาอีกแล้วนะ
ค่ะ
ของขนอยตีลังกาเลยแม่เลขเก้าเป็นเลขหกเลย
FC นะ เดี๋ยวรอลุ้นครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวที่ไหนเข้าบ้าง F เดี๋ยวลุ้นที่ไหนเข้าบ้างครับ
อ้าวพิมพ์รอกันครับขอให้มีโชคมีลาภเด้อสื่อมันจะใสแต่เนาะนี่เนาะเพื่อนตอนนี้อยู่ที่หลักกิโลโชคนะครับ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสองนะคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นรังเลขรางวัลที่หนึ่งกัน
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะ
เล่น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 
นายณัฐพงศ์กิจกล้าค่ะ วิศวกรการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ติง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 
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เอ้ ย
อ่า
เอ้ยอะไรไหนดู
อ๋อรอลุ้นครับ
เบิ้งเลขยังดอกไม่เรียกว่าตือ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ครับ
อาจารย์ป้อมโอ้แน่นอนเนาะอาจารย์ป้อมเนาะ
ได้หมายเลขห้าค่ะ กรรมการออกราง
ให้ดูดังนี้นะครับ FC
จริงจริง
ด้านนู้นออกแล้วนะครับ
ตาไหม
หนึ่งหกหกหนึ่งออกแล้วนะครับหลักกิโลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้จะมีไหมไหมฟังนี้
อาจารย์ป้อมเดี๋ยวลุ้นรางวัลที่หนึ่งอาจารย์ป้อม อืมเป็นยังไง
และหมายเลขกรรมการท่านสุดท้ายนะคะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ได้หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ เป็น
อาจารย์ป้อม
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พันตำรวจเอกกิติศักดิ์พดุงพันธ์รองผู้บังคับการกองวินัย จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
อาจารย์เซมคอยมีหกนะครับ มาแล้วของอาจารย์เซม
อ่ะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอ
อาจารย์ใหม่
อาจารย์เซมมาแล้วครับซื้อ
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันเด้อตรงนี้นะครับ
อาจารย์ตรง
เน้นไปที่หกนะครับ มาแล้วนะครับ อาจารย์เซมของเรานะครับ
อาจารย์อะไรนี่
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสียงลูกบอลครบ
อาจารย์ใหม่เหรอ พญานาคใหม่บอก
ขอบคุณคุณสร้อย
แล้ว ต่อไป
คุณตี
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุ
อาจารย์มาไอ้พองพองไฟเหรอบอก
ลุ้นลุ้นลุ้นครับรอด้วยกันนะครับ
ลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันเด้อ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
ครับผม
ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เลขที่ออก
ครับ
มา
รางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้าเลขหลักกิโลอีกแล้ว
ห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้
เก้าเจ็ด
โอ้โห
ฟังอีกครั้งนะคะ
เก้า
เก้าเจ็ดเก้าไม่แล้วครับสองข้างเนี่ย
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ 17 มกราคม
ห้าเก้าเจ็ด
โอ้เลขหลักกิโลไม่แล้วครับเก้าเจ็ดเก้า
2567 เลขที่ออกหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
เก้าเจ็ดเก้า
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวน
เอ้า
เลง
โอ้โห
หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
เลงเลงเลง ครับนี่
เก้า
เจ็ดแปด
ของไทยครับ
และ
ผมอะไรเนี่ย
ห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าแปดศูนย์
ของไทยครับ
ตายาตายาให้
หนึ่งศูนย์
อ่
ครับ
ฮะอาจารย์ยา
า
ให้ถูกเด้องวดนี้
ศูนย์
ครับ
อาจารย์ยาบอก
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าอาจารย์ยานะครับ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
เก้า เจ็ดเก้า
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
เจ็ดเก้านะครับอาจารย์ยา
พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัว
ครับครับ
ฝันนี่
ครับครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัว
ด้านหน้าก็มี
และรางวัลเลข
ครับ
เก้าเจ็ดเก้า
ท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่
เจ็ดเก้านี่ นี่
หลักกิโลก็เข้าเหมือนเดิมใน FC นะครับสองข้างเลยบนล่างเลยครับ
เก้า
เอาละครับหลักกิโลมาสอง
รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
มาสองตัวเลยครับ
สองเด้งนะครับสองเด้ง
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ด
นี่
หลักกิโลครับ
เก้า
ซื้ออะไรก็ได้
นี่หลัก
เจ็ด
ให้
กิโล
เก้าเลยครับ
ถูกหลักกิโล
รางวัลที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
เออ
มาอีกแล้ว
เก้าเจ็ด
ครับ
มาอีกแล้ว
แปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปด
มาอีกแล้ ว
เจ็ด
และ
เอาผมไล่ขึ้นเนี่ย
เก้า
หนึ่งศูนย์ห้า
มาอีก
อาจารย์ยา
แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
แล้ว
ทั้งสอง
แปด
ครับ
ตัวเลยงวดนี้มาทั้งสองข้าง
ศูนย์ รางวัลที่สอง
มาทั้งสองครับ
เลยเนาะ
ครั้งที่หนึ่ง
มาทั้งสอง
สองข้างเลย
สามเจ็ด
ครับ
มาแล้วครับเลขหลัก
ศูนย์เก้า
สองเด้ง
กิโล
เก้าเจ็ดสาม้เจ็ดศูนย์เก้าเก้า
โอ หลักกิโลมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับ
นะครับเจ็ดเก้าอ่ะ
กิโลมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
เจ็ดสองข้างเลยเนาะ
มาสองข้างเลยงวดนี้
ทางนี้ด้วยครับเนี่ยทางนี้ด้วย
ครับ
ครับสองข้าง
บนล่างเลยมาอีกแล้วครับหลักกิโล
ครับกลับได้
อืม
เข้ามาตรงๆครับเก้ากับเจ็ด
ครับ เก้ากับเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลย
ครับ เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้าโอ้สามตัวเลยบ่
ตรงตรงๆเลยอ่ะ
ได้ครับ
โอ้เก้า
สอง
เก้า
ไม่ได้กลับเลย
เก้าเจ็ดเก้า
นะครับ
เก้าเจ็ดเก้าเลยเนาะ
เลย เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย ตรงตรงๆเลยฝั่งนู้นก็หก
ครับ
ท่านี้ก็สามตัวเนาะ
ฝั่งนี้ก็หกหนึ่ง
เมื่อกี้นี้
นี่
กลับทางนี้
ถ้าวันนี้สามตัวเลยหลักกิโลมีสามตัวเลยตอนนี้มีทั้งหมดเลยตอน
สองฝั่งเลย
เก้าเจ็ดเก้าเอาของนั่นก็ยังเป็นสามตัวได้นั่นนี่เลขมีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับทั้งบนล่างเลยนะ
ครับ
ทั้งบนล่างเลย
บนล่างเลยนะครับนี่ทั้งสามตัวด้วย
อาจารย์ป้อมมาชี้ตรงนี้มาตบตรงนี้เนี่ย ที่ผมลงคลิปอยู่
ผมให้สิบเก้า ตีลังกาเป็นเป็นหกเฉยเลย
โอ้นะครับ FC นะครับ
อาจารย์ป้อม
ครับอะ
เดี๋ยวผมไปเรียกอาจารย์ป้อมนะครับตรงนี้ก่อน
ว้า
ปั๊ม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 
ไอ้ก็ตามต่อได้นะครับ FC หลักกิโลนะครับ เลขอยู่ในหลักกิโลเข้าอีกแล้วนะครับ เจ็ดเก้ากับ
เออ นี่เห็นไหมครับ
หนึ่งหกนะครับ เลขอยู่ด้านข้างนะ
เออ ใช่ ผมลงคลิปอยู่ ผมลงเลียวด้วยเออ นี่นี่อาจารย์ป้อมบอกงี้
อืม
ใช่ ผมลงคลิป ลงคลิปอยู่ อืม
อืม
อือเออคนนั่งเต็มเลยอาจารย์ป้อมมาชี้
ต้องนอนฟันให้แม่นๆหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้ด้วยอืมผมลงคลิปอยู่
อืม
ผมลง ผมลงคลิปอยู่คลิปนี้นะครับคุณผู้ชม
เข้าสามตัวเลยนะครับเนี่ย
ดูคลิปย้อนหลังเด้อ ครับ
หลักกิโลเข้าอีกแล้ว
สองเด้งครับสองเด้ง
อืมอืมอืม
สองเด้งครับบนล่างบนล่าง
อืมอืมอืมครับผม โอ้ สุดยอดอาจารย์ อืม สุดยอด สุดยอด สุดๆเลย ครับผม เข้าสองฝั่งเลย
ครับเข้าสองฝั่ง
อาจารย์ถูกไหมอาจารย์ได้เงินไหมเออเออ
อาจารย์
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ไหวแล้วอาจารย์เนี่ย
เอาละครับ หลักกิโล
อาจารย์บอกว่าจะออกตรงนี้จะออกตรงนี้
กลับมาอีกแล้วนะครับ
มาแล้วหลักกิโลนะครับ FC นะครับ
ซื้อไม่ได้นะครับไปซื้อไม่ได้เลย
อืม โอ้เลขวันครูจริงๆด้วยเนาะสิบหกนะครับเนาะ
หนึ่งหก ครับ เพราะว่าเลขวันครู
อืม อืม
ออกหนึ่งหกหกหนึ่งจริง ๆ เลย หลักกิโลก็ออกนะครับคุณผู้ชม ออกทั้งสองฝั่งเลยทั้งด้านฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็ฝั่งทิศตะวันตกสีขอรภูมิสิบหกเนาะแต่มันออกกลับเนาะ
ครับ ครับ
มันออกกลับเรียกวันครูด้วยนะวันนี้
เก้าเจ็ดสี่สี่เก้าเก้า
ครับก็เข้านะครับ ยังเหลือด้านนี้อีกนะครับเจ็ดสองเจ็ดยังไม่ออกนะครับ
สาธุสาธุพี่น้อง
FC นะครับอะโอเคครับ FC นะครับโอเคนะครับ ใครโชคดีบางนอน ที่ไหนถูกบ้างยังไม่ได้ดูเลย FC นะครับเดี๋ยวแอดจะไปดูว่า
ถูกบ้างเนาะรายงานตัวด่วนรายงานตัวด่วน
ที่ไหนถูกเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาหน่อยเนาะที่ไหนถูกครับเดี๋ยวแอดจะตามให้นะครับ ที่ไหนได้ดูคลิปแล้วที่ไหนถูกคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ FC นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
แมงสาบไปไหนไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะตามให้ FC
เดี๋ยวผมจะปล่อยวิ่งก่อน ได้ก่อน
ครับอาจารย์จะปล่อยตรงงวดเลยใช่ไหม
อาจารย์จะปล่อยอาจารย์ยาจะปล่อยก่อนเขาเลย
โอ้ยเล็กวิ่งเลย
ปล่อยเล็กวิ่งเลย
ไปเลยวิ่งแล้วอ๋ออ่าโอเคครับ FC นี่ครับตาสารตาสารได้ที่ยายมีนะครับ เข้ามาอีกแล้วครับนะครับ เข้ามาอีกแล้ว FC นะครับโกในหลักกิโลนี่เข้าบ่อยมากงวดที่แล้วก็เข้านะงวดก่อนก็เข้างวดนี้ก็เข้าอีก
อาจารย์ยาจะปล่อยก่อนเขาเลย
นะครับอะ
งวดนี้ เดี๋ยวรอนะครับคุณผู้ชมพิมพ์รอพิมพ์รอพิมพ์รอเด้อ
สาธุอะ ลำลากันไป FC สำหรับ
อาจารย์ยาจะให้วิ่งอะไรวันนี้
ที่ติดตามรับชมนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ลุ้นเลขที่หลักกิโลนะครับเอ็ดลุ้นเลขที่หลักกิโลนะครับนะครับว่าเลขเข้าอยู่ในหลักกิโลนี่แหละเน้นเน้นแน่
เน้นๆเลยเนาะ
เน้นเน้นๆเลยนะครับนี่นี่ครับเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับ FC ก็เจ็ดมีด้านล่างก็มีเจ็ดมีเข้าเต็มๆในเลขหลักกิโล
เออ
อ่าโอเคก็คือเข้าดอนสองข้างเลยนะซี
ด้านกล้อง สองข้างเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะนี่ดูอ่ะ
สองข้างเลยนี่ครับ นี่ครับ หนึ่งหกหกหนึ่งนี่ครับ
ท่านวรพันธ์นี่
โอ้โห
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่เห็นไหม
เจ็ดเก้าเต็มเต็มๆเลยนะอ่ะ
เต็มเต็มๆเลยนี่
อ๋อ
สองศูนย์เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้าเต็มเต็มไม่ต้องกลับเลยเนาะ
ครับ ไม่ต้องกลับเลยเลขหลักกิโลนะครับคุณผู้ชมเริ่มมาแล้วนะครับ
เริ่มมาแล้วเข้างวดก่อนก็เข้านะงวดก่อนก็อยู่ในนี่นะครับ
เริ่มมาแล้ว อืม นี่
งวดก่อนก็เข้าเหมือนกันนะครับ งวดก่อน เดี๋ยวแอดจะตามให้เด้อที่ไหนเข้า FC ยังไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูชโนดก่อนนะครับ ที่จดไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะตามให้
เฉียงเฉียงอย่างนี้เข้าทั้งสองคู่เลย นี่เห็นไหม
FC คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าที่ไหนเข้าให้ตามบ้างนะครับคอมเมนต์ให้หน่อยเด้อจ้าเดี๋ยวจะตามให้นะครับต่องวดนะครับ โอเคครับอ่ะลำลากันไปสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดแชร์กดให้กำลังใจติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม